เรื่องของนกตัวหนึ่ง ซึ่งเลี้ยงงูตัวหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวของท่านอิบรอฮีมบินอัดฮัมนะครับท่านก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นตาบีอีนนะครับผู้เคร่งครัดศาสนาคนหนึ่ง วันหนึ่งท่านก็เดินถือเนื้อนะครับมาก้อนหนึ่ง ตั้งใจว่าจะกลับไปทำอาหารเพื่อรับประทาน ปรากฏว่าอยู่ๆก็มีนกตัวหนึ่งครับบินมาแล้วก็แย่งเนื้อในมือของท่านไปนะครับท่านก็สงสัยนะครับก็เลยเดินตามนกตัวนั้นนะครับว่ามันจะไปไหนนะครับปรากฏว่ามันก็ไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วก็บนต้นไม้ใหญ่นั้นมีงูตัวหนึ่งนะครับซึ่งงูตัวนี้ตาบอดนกนี่ก็ทำการฉีกเนื้อนะครับแล้วก็ป้อนให้กับงูตัวนั้นกินนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับท่านเห็นดังนั้นท่านก็เข้าใจแล้วก็ท่านก็กลับมาพร้อมกับข้อคิดนะครับเรื่องนี้ก็คือว่ามักลุกของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหมดเนี่ยเขานั้นถูกกำหนดริสกีปัจจัยยังชีพให้กับเขาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องมอบหมายนะครับหลังจากที่เราได้พยายามแล้วนะครับในการแสวงหาริสกี หลังจากนั้นเราก็ทำการมอบหมายให้อัลเลาะห์ตะอาลานะครับพระองค์จะทรงกำหนดริสกีให้เราเป็นอย่างไร เราได้มากก็อัลฮัมดุลิลละห์เราได้น้อยก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็แต่ให้เราอย่าหมดหวังและก็หมดกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าพยายามกับดุนยาจนลืมคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องละหมาดเอ่ยถือศีลอดเอ่ยนะครับจนเราละทิ้งสิ่งเหล่านั้นนะครับก็เป็นข้อคิดดีๆก็มาฝากกัน ก็หวังว่าพี่น้องจะช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งให้คนที่คุณรักให้ด้วยครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์